สวัสดีค่ะ วันนี้ยาย ฟื้นฟูต้นไม้ค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> แต่ตอนที่ยายทำมอมแมมนะคะ ยายไม่ได้ให้ดูค่ะ มันไม่น่าดูชมเนาะเก็บเรียบร้อยแล้วถึงให้ชม เพราะว่าตอนที่ยายทำน่ะ มอมค่ะเพื่อนๆเออมอมแมมไม่น่าดูชมเลย เป็นไม้เก่าที่เลี้ยงนอกตู้นี่แหละค่ะ ยายเห็นเขาทิ้งกระถางไปแล้วเริ่มแตกหน่อขึ้นมาใหม่ เพราะว่าอากาศร้อน ยายก็เลยนำเขามา รื้อ โกยดินจากกระถางออกแล้วฟื้นฟูเข้าใหม่ จะนำเข้าไปเลี้ยงในตู้เอาไว้ชมหน้าแล้งค่ะ นะคะได้ทั้งหมดห้ากระถาง อันนี้ เมื่อก่อนดินเขาเกือบเต็มกระถางเลยค่ะแน่น ยายเลยโกยดินเก่าออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ ใช้พลั่วน้อยพรวนดินให้เขาฟูๆขึ้นมา แล้วก็ปรุงดินใหม่มาเติมหน้ากระถางให้เขา ใหม่ นี่อีกกระถางหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ทันทิ้งกอค่ะเพื่อนๆแต่ ยายเห็นเขางอกหลอดออกมาสวยอย่างเงี้ย ถ้าอยู่นอกตู้หน้าแล้งเขาคงจะทยอยทิ้งใบไปเนาะยายก็เลยนำเขามาโกยดินเก่าออกเหมือนกันเพราะดินเก่าเขาเต็มกระถางแล้วก็ค่อนข้างจะแน่น อันนี้เป็นอีกกระถางหนึ่งเหมือนกัน แต่กอเล็กกอน้อย ตอนที่เลี้ยงน่ะ มีอยู่กอเดียวแล้วทิ้งกระถางไป อันนี้งอกขึ้นมาใหม่ ก็ฟื้นฟูเขาจะนำเข้าไปเลี้ยงในตู้ค่ะ ส่วนอันนี้ อันนี้คือรื้อกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกเขาเป็นกระถางแปดนิ้ว ยายนำเขารื้อออกทั้งกอเลยแต่ไม่แยกเขานะคะรื้อออกมาแต่ไม่ได้ล้างรากเขาค่ะ เอาดินเก่าออก ให้เหลือแต่รากแล้วก็ปรุงดินใหม่นำปลูกลงในดินใหม่เลย แล้วก็กระถางสิบนิ้ว แต่ใส่ดินไม่เต็มกระถางค่ะ อันนี้เป็นดาบฟ้าฟื้น เหมือนกับกระถางนี่เลยทำเหมือนกันค่ะ รื้อกระถางเนื่องจากเขาเป็นกอใหญ่แล้วก็กระถางแปดนิ้วนะรากเต็มกระถางแน่นไปหมดแล้วค่ะ ดินเสื่อมละ ก็เลยปรุงดินใหม่มาปลูกใหม่ทั้งกอ แต่ไม่ล้างรากค่ะไม่รื้อ เอามาลงกระถางอย่างนี้เลย เดี๋ยวยายก็จะได้อัปเดตให้เพื่อนๆชมกัน ในโอกาสต่อไปเรื่อยๆเนาะ ก็ต่อด้วยอัปเดตบอน นอกตู้ใต้สแลนให้เพื่อนๆชมกันเลยก็แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นร่อนทองค่ะ บอนเก่าบอนโบราณ เป็นร่อนทองแคระค่ะ ต้นเขาจะไม่สูง ยายนำเขาจากใต้ต้นหมากฟอกเทลมาอยู่ใต้สแลนเนื่องจากเป็นหน้าแล้ง แล้วก็พรวนดินหน้ากระถางให้เขา แต่ไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะ เนื่องจากว่ายายเพิ่งปลูกเขาแล้วก็ ดินดินน่าจะยังไม่จืดค่ะ แล้วก็ใส่ จานรองน้ำจานรองกระถางแบบนี้สดชื่นสวยงามเลยค่ะ หน้าแล้ง ปลูกบอนในกระถางจานรองต้องมาแล้วค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> จะเป็นจานรองแบบนี้หรือว่าเป็นกระมังก็ได้นะคะ แล้วบอนเราก็จะสดชื่นค่ะ มี สีสันที่สวยงามใบสดชื่นให้เราได้ชม ถึงแม้ว่าไซส์ของใบเขาจะเล็กลง แต่เขาก็ยังมีใบให้เราชมอยู่นะคะ แล้วก็กระถางนี้กระถางนี้ยายรื้อกระถางเขาประมาณ หนึ่งเดือนที่แล้ว นำเขามาปลูกใหม่ ตอนนั้นเขาทิ้งกระถางไปค่ะก็มีแต่หน่ออยู่ตรงกลางหน่อเดียว ยายนำเข้ามารื้อแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ แต่ใส่ดินแค่ครึ่งกระถางค่ะ เพราะว่ายายใส่ดินเต็มกระถางแล้วดินค่อนข้างจะแน่น ยายก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ใส่ดินแค่ครึ่งกระถางก็พอ เขามีชื่อว่ารัตนพลค่ะ ผ่านไปหนึ่งเดือนมาแตกลูกน้อยอยู่รอบๆกระถางค่ะ แล้วก็กระถางนี้สัจธรรม ใบใหญ่เขาก็เริ่มทยอยทิ้งใบแล้วก็แตกหน่อใหม่ขึ้นมา หน้าใบก็เริ่มจะสวย แต่หน้าแล้งนะคะ ใบเขาจะเล็กค่ะ จะไม่ค่อยได้ชมใบใหญ่ของเขาแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก็เอาแล้วเนาะเออ <laughs> ดูกระถางนี้ค่ะ อันนี้พระโมคคัลลานะ ใบใหญ่เริ่มทิ้ง ไปทีละใบสองใบเหลืออยู่ใบเดียวค่ะเนี่ย แต่ใบเล็กใบน้อยเขาเยอะนะคะ แต่ก็ออกมายายนำเขาลงมาจากชั้นค่ะ นำมาวางอยู่กับพื้น อยู่บนชั้นอากาศร้อนนะคะ หน้าร้อน อากาศแห้ง ยายก็เลยนำเขาลงมารวมกลุ่มอยู่ข้างล่าง ส่วนกระถางนี้ปีกกินรี เหลือใบเดียวค่ะ ยายพรวนดินให้เขา ไม่นานก็คงจะทิ้งกระถางละมั้งคะเนี่ยเนาะ ส่วนอันนี้เป็นบอนเก่าโบราณพื้นบ้าน ชมพูอันดามัน ตรงนี้อยู่ใต้สแลนแล้วสแลนเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> หน้าเขาก็เลยไม่กัดชมพูเท่าไหร่ ถ้าอยู่นอกสแลนนะคะ โดนแดดดีอยู่ใต้ต้นไม้หรือว่าอะไรก็ตาม สีเขาจะกัดชมพูสวยเลยค่ะ บอนเก่าบอนโบราณทนค่ะ กระถางนี้เป็นบอนเก่าโบราณอีกเหมือนกันพระยาเสือดำ ยายนำออกมาจาก ตู้เลี้ยง เนื่องจากว่าเขาสูงยาวปลุดเลย ใบที่เขาสูงๆเขาทยอยทิ้งใบไปหมดแล้ว อันนี้เขางอกขึ้นมาใหม่ แต่เขายังไม่ทิ้งกระถางนะคะ ยายว่าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาก็ยังอยู่ในกระถางสี่นิ้วเหมือนเดิม ใบเขาก็ยังสดใสอยู่ค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ ทนแล้งทนแดด ทนฝนค่ะ บอนเก่าโบราณ กระถางนี้สาวน้อยปะแป้ง ก็ยัง ใบดก สีสันสดใสอยู่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยหน้าแล้งก็จริง ขนาดของใบเล็กลง แต่ความสดชื่นยังมีอยู่นะคะ มาดูกันค่ะ ว่าเขาสดชื่นเพราะอะไร นี่เลย กระถางค่ะเพื่อนๆปลูกในกระถางดิน ความสดชื่นแล้วก็ใบดกจะแตกต่างจากชนิดอื่นค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ ที่ยายจะนำมา <laughs> แชร์ให้เพื่อนๆได้ ฟังกันเนาะ แต่กระถางดินราคาค่อนข้างจะสูงค่ะเพื่อนๆยายไม่สามารถที่จะนำเข้ามาเลี้ยงบอนได้ทุกกระถางเนาะนี่ยายก็มีบ้างเป็นบางกระถางนิดๆหน่อยๆ ส่วนกอนี้ได้เข้ามา สองชื่อแล้วฮะ ตอนแรกได้เข้ามาในนามไก่สุพรรณพอกลับไปอีกครั้งหนึ่งแม่ค้าบอกว่าไม่ใช่เป็นคุณหญิงทองม้วนแต่ตอนนี้เขาไม่ม้วนค่ะเนี่ยเขาเลิกม้วนแล้วเออ <laughs> แต่หน้าใบเขาลายสวยนะคะ สวยมากกัดพื้นออกมาขาวโพลนแล้วก็กัดสีชมพูตามหลังมาเส้นและกระดูกเป็นสีเขียวแต่สะดือเป็นสีม่วง ใบดกค่ะเนี่ย ไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรดีเลยเออ สองชื่อที่ผ่านมาเหมือนจะไม่ตรงกับเขาเลยค่ะ ก่อนนี้ ยังใบใหญ่อยู่ค่ะ น้องมีชื่อว่าไก่เกษมทรัพย์ ใบใหญ่ค่ะใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วก็กัดสีออกมา บางหมดเลยค่ะเนี่ย กระถางนี้ยายไม่มีจานรองนะคะใบเขาค่อนข้างจะไม่สดใส นะคะยายไม่มีจานรองกระถาง แล้วก็ดิน ยายนำมาเติมหน้ากระถางเขาตอนนี้เริ่มเห็นรากแล้วค่ะยายจะนำถาดจานรองมารองเขาอยู่ค่ะ หน้าแล้ง ก็ยังมีให้ชม งอกหลอดใหม่ออกมา ดีมากเลยค่ะ ไก่เกษมทรัพย์ ส่วนกระถางนี้บอนเก่าโบราณอีกเหมือนกันค่ะเป็นนางวารี ก็ยังสวยอยู่นะคะเนี่ย ใบยังสีสันใช้ได้อยู่แต่ใบเขาจะเล็กแล้วค่ะเท่าฝ่ามือยายเองค่ะ ใบยังค่อนข้างจะดกใช้ได้อยู่ ส่วนกระถางนี้ ที่เคยสะพังหนุมานเข้าเฝ้า เหลือแค่นี้ค่ะเอ่ออากาศแล้งเนาะเหลือใบใหญ่ใบนี้อยู่ใบเดียวก็อาการ รอได้แล้วค่ะเออ <laughs> งอกใบเล็กออกมา เท่าที่เขาจะงอกได้ เขาคงมีหัวอยู่ใต้ดินหมดแล้วล่ะค่ะเนี่ย ก็ทิ้งกอก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพอหน้าฝนเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่งอกขึ้นมาจากหัวนี่ใบจะสีสันสวยงามแล้วก็ใบใหญ่ด้วยค่ะ กระถางนี้เขามีชื่อว่าเพชรพันล้านค่ะเพชรพันล้านนี่กระถางก็ยังกระถางเดิมยายเลี้ยงเขามาตั้งแต่ปลายปีหกสี่อีกเหมือนกันค่ะข้ามปีมาละ กระถางยังกระถางเดิมดินยังดินเดิมแต่ตอนปลายฝน ต้นหนาวยายปรุงดินใหม่มาโดยหน้ากระถางให้เขาก็ยังพอมีใบให้ชมอยู่ค่ะ ข้างๆกันนี้ ทูอินวันค่ะ เออ <laughs> ที่ยายเคยเลี้ยงเขาในตู้ ยายได้มา เท้าพันตาค่ะ แต่พอเอามาลงในกระถาง มันจะมีต้นเล็กติดมาด้วยหนึ่งต้นเล็กๆพอเลี้ยงโตขึ้นมากลายเป็นจันฉายก็ อันนี้เลยค่ะ สวยงามชมพูหวานเลยค่ะ เท้าพันตาทิ้งใบไปหมดละ เหลืออยู่ใบเดียวข้างๆกันนี้ ยายได้เข้ามาในนามไก่เศรษฐีค่ะ แล้วยายก็เรียกเขาแบบนั้นมาตลอด พอเขาโตขึ้นมา ยายก็ไปเทียบดู เขาไม่ใช่ไก่เศรษฐีค่ะ เพราะว่ายายมีไก่เศรษฐีอยู่สองกระถาง อีกกระถางนึงน่ะ คือไก่เศรษฐีเอ่อจริงๆเลยหน้าใบอะไรเขาใช่หมดเลย แต่อันนี้เขาเป็นไก่เจ้าเล่ห์ค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> ยายไปเปรียบเทียบดูแล้วสีสันลวดลายเขาคือไก่เจ้าเล่ห์ค่ะ ส่วนกระถางนี้ เอ่อเป็นหนุมานอีก ไก่หนึ่งค่ะ เขามีชื่อว่าหนุมานจองถนน ยายเลี้ยงในตู้เขายาวย้อยสูง ยายตัดกอเขาค่ะนำออกมาเลี้ยงนอกตู้ อันนี้งอกขึ้นมาใหม่ใบเล็ก แต่สีสันก็ ยังสวยใช้ได้อยู่ค่ะเนี่ย มีใบให้ชมอยู่เนาะ อันนี้เป็นสภาพบอนนอกตู้ที่ยายเลี้ยงเขาใต้สแลนค่ะเพื่อนๆหน้าแล้ง ขนาดของใบเขาก็จะเล็กลงละ แต่สีสันความสวยยังใช้ได้อยู่นะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงจังเลยค่ะ กลางวันร้อน กลางคืนค่อนข้างจะเย็น บ้านยายนี่กลางคืนไม่ต้องเปิดพัดลมก็อยู่ได้นะคะ แต่ตอนกลางวันร้อนค่ะ ร้อนมากเลย ดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคลิปนี้ สวัสดีค่ะ